สวยสง่าเหมือนลอยมา เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักเธอคนนี้กันดีอย่างแน่นอนสำหรับเบลล่าราณีแคมเปนเธอเป็นนักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยอังกฤษ เธอได้สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามได้รับฉายาว่าเป็นนางเอกสามร้อยล้าน เป็นที่รู้จักกับบทบาทกรองแก้ว จากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายภูดิพัฒน์และบทบาทแม่หญิงการะเกดเกศสุรางจากบุพเพสันนิวาส เธอได้ปรากฏตัวครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในละครเรื่องรอยมารและแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในกูมึงเพื่อนกันจนวันตาย แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีทองของเธอเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับนางเอกสาวคนดังอย่างเบลล่าราณี เพราะนอกจากจะครองตำแหน่งเจ้าแม่พรีเซนเตอร์แล้ว ยังได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังระดับโลก และถูกตั้งให้เป็น Friend of Fendi คนแรกของประเทศไทยด้วย ล่าสุดเบลล่าได้มาร่วมงานอีเวนต์ Spring Summer สองพันยี่สิบสาม ของแบรนด์ Fendi ในฐานะ Friend of Fendi ครั้งแรก โดยมาในชุดราตรียาวจากคอลเลคชันโอกูตู ซึ่งเป็นลายลูกไม้สีเทาปักเลื่อมทั้งตัว ทำให้สาวเบลล่านั้นดูสวยเด่นเป็นสง่ามาแต่ไกล World of Fendi งานแสดงผลงานศิลปะและความสง่างามของ Fendi ที่เป็นชิ้น Limited Edition และกูตูจากคอลเลกชันล่าสุด Spring Summer สองพันยี่สิบสาม ใครที่อยากมาดูความสวยงาม ความเป็นหนึ่งเดียว วิจิตรและไม่เหมือนใครต้องไม่พลาดเลยค่ะ Hashtag Fendi Couture Hashtag World of Fendi Hashtag Fendi Peekaboo at Fendi สวยมาก Thank of joining us Bella คุณพี่ดุจดั่งเจ้าหญิงในเทพนิยาย สวยเลอค่ามากค่ะ นางฟ้าแสนสวยมาแล้วจ้างามที่สุดในโลกเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยเลอค่าสง่างามมากค่ะ งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะลุคนี้ดูสวยสง่าราวกับเจ้าหญิงในเทพนิยายเลย แหมสวยสมศักดิ์ศรี Friend of Fendi คนแรกของประเทศไทยจริงๆ เอาเป็นว่าเบลล่าจะได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังระดับโลกแบรนด์ไหนอีกบ้างนั้น ก็ต้องรอติดตามกันเนอะ